วันนี้ก็ภารกิจติดตามช้างป่าอีกตามเคยนะครับเพราะว่า ตอนกลางวันฝนตก บรรยากาศจะดีสักหน่อยครับเดี๋ยวจอดตรงนี้หน่อย ผมมากับช่องสายป่ายาวไปนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอกลักษณ์ จะให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เนี่ยความเสียหายเมื่อคืนครับ บริเวณนี้เจ้าของสวนเขาจุดไว้นะครับไอ้การ ร้ายที่มาทำลายเนี่ยครับต้นยางพารา เนี่ยครับทุกวัน แต่ก่อนก็กินครับ ถ้าอย่างนี้ไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ เพราะเขาเชือกโยงขึ้นได้ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เขาจะปลูกตัวมาเลยครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นบริเวณชายป่านะครับเนี่ย ชายป่าติดกับ พื้นที่ทำกินของชาวบ้าน เป็นบริเวณที่ช่องช้างออกประจำครับ ที่
คืนนี้ทำงานไหมครับคืนนี้
นู่นครับเดี๋ยวแฟนกล้องไปนะครับ ถ้าไปเอ็นอย่างนั้นยังโอเคครับเจ้าของสวนนี่ก็ ไม่เท่าไหร่
คืนนี้ทำ
เนี่ยครับ
คืนนี้ทำงานไหมครับผม
จะเป็นแบบนี้นะ กว่าจะปลูกโตมาเลยครับ พามาดูรอยช่องที่ช้างมันออกครับ
กองไฟนี่เจ้าของสวนบ่ครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับอีกช่องนึงครับช้างชอบลง ว่าตรงนี้จะติดชายเขาเลยครับ เป็นที่ที่ทำกินกับ พื้นที่ชาวบ้าน ช่องนะครับ ช่องครับก็ใช้เป็นมือใช้ เนี่ยครับความเสียหาย ถ้าประมาณนี้ก็สองสามปีแล้วครับเนี่ย ก็จะปลูกโตมา อยากให้เป็นวงกว้างครับ เนี่ยครับถ้าแบบนี้ก็ห้าปีก็ หกเจ็ดปีกินได้แล้วครับ ครับกว่าจะต้นจะโตเท่านี้ หกเจ็ดปีได้ครับ ครับปฏิบัติงานเฉพาะชุดเจ้าหน้าที่เองก็ลำบากครับถ้าไม่มีชุดที่อาสา พี่น้องอาสาชุด ที่มาช่วยนะครับ เนี่ยครับความเสียหาย วันนี้ปฏิบัติงานเช่นเคยครับแล้วก็ กราบสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกลักษณ์จัดให้และช่องสายป่ายาวไปด้วยนะครับ ยังปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ ถ่ายวิดีโอก่อนสคริปต์ไปเรื่อยๆ ยุบ เราต้องไปอยู่เส้นล่างพุ่น เส้นที่ค่อยพาเจ้าขี่ไปนะ แล้วค่อย ตามตูดขึ้นมา มาสุด ไป
ตอนเอามามันทันเล็กกว่านี้
เออ
สุดล่างที่มันหลายนี่ เรื่อง
อืม
สุดแรกมันมันมีแต่ตัวนี่แล้ว ทั้งดินถ่วง ที่ยังเหลือของไปมาทำโรงเรียน
ไป ด้วย นี่บ่ ยัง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 บ่ปานใด เริ่มเศร้าเกิน โอ้เหตุการณ์ทั่วไปหมดเลย บรรยากาศ โอ้แบบ เราลงล่างอย่างเดียวนะเว้ย
โอ้ไปพี่ไปพี่ไปพี่
อืมลงไปแล้ว
เต็มทางเลย
เตรียมทางเลย
เห็นยัง
เห็นแล้ว
ตามไป เกือบคุณรถอ่ะ
โอ้โห
เห็นยัง โอ้โหขี้ฝุ่น
โอ้โหเต็มทางเลยครับ
โอ้โห มึงเอาพี่น้องเอ้ย หายใจบ่ออกบ่ทันแล้ว
มาไม่ทันครับ โอ้ยตัวเล็ก โอ้ ครับ กินใบไปเลยดิ
อยู่นี่ เสียงห้องว่าอยู่ไกล
รวมกันแล้ว รอยก็ ยี่สิบครับ ยี่สิบเลยเหรอ ครับถึงครับ รถสิบล้อกลับลำได้เลยข้างใน โอเค วางแผน วางแผนประกบให้ดี
บอส
ครับ
ให้ไปส่งความไปอยู่ชุดหมวด วางแผนประกบให้ดี
ได้ครับ เดี๋ยวให้น้าไทยไป โอ้ยไอ้มอม มันยังตกมันอยู่เลยวะ นึกว่าได้กินตกมัน
ด้วยหมอ
กลัว
มันจะเลี้ยวไปทางไหน
ทางบ้าน
ไอ้หมอมกลัว
ดีค่ำคืนครับ สวัสดี ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ฝนตกแรงครับทาง จังหวัดระยองอำเภอเขาชะเมา ทางออกจากหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าศิลมันนะครับ บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าฝนตก แรงครับ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ ยังทำงานเกี่ยวกับช้างเกี่ยวกับป่าเหมือนเดิม